อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้กระแสของคนรุ่นใหม่ฟังเดอะชไมติ๊ดเยอะมาก หมดเวลาสำหรับพวกชังชาติแล้วครับผม ชไมติ๊ด
เดอะชไมติ๊ด
เดอะชไมติ๊ด เดอะชไมติ๊
เดอะชไมติ๊ด
ด
เดอะชไมติ๊ดครับ
ฉันโคตรรักเดอะชไมติ๊ด
ใช่ อีเนี่ยฟังอัลบั้ม
คือเพลงเขาแบบว่ามันยังไงนะ ที่แบบเป็นแนวที่
ทำไมติดทำไมติด ติด ทำไมติด ติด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  ไม่ได้หวังจดจำ ไม่ พวกเรามีความสัมพันธ์ทำไมติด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  ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติด สัมพันธ์ทำไมมิตร มิตรไม่ติด สัมพันธ์ทำไมดี ติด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 สัมพันธ์ทำไมติดติดติดไม่ไม่ไม่ติดติดติดไม่ไม่ติดติดติดไม่ไม่ไม่ติดติดไม่ติดไม่แล้วไงฮะติดติดไม่ไม่ไม่ติดติดติดไม่ไม่ติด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 ไม่ไม่ไม่ติดติดไม่ติดไม่แล้วไงฮะ ทำไมติด ติดติดติดทำไมติด ติด ติด ติดไม่ไม่ติดติดติด ติด ติดทำไมติด ติด ติด มิตรไม่ติด ติดติดติดทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติด สัมพันธ์ทำไมมิตร มิตรไม่ติด สัมพันธ์ทำไมดี ติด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 สัมพันธ์ทำไมติด แล้วไงฮะ สัมพันธ์ทำไมติด ติด ติด ติดทำไมติด ติด ติด ติดไม่ไม่ติดติด ติด ติดทำไมติด ติด ติด ไม่ติด ติด ติด ไม่ติด ติด ติด ไม่ติด ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติด ติดไม่ติดสัมพันธ์ทำไมติด ติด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 
เดอะฟันแฟคทอรี่
สัมพันธ์ทำไมติด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.